ครับควายตลอดครับ
กล้วยมันเป็นแต่เลี้ยงนี่ก็ มันกำลังไง
ซื้อมา45สองตัวเดียว สิขายบ่เนี่ย
ขาย
ควายตลอดส้มเราครับ
ให้ ค่าเลี้ยงค่าอย่างจากเล็กจากน้อยก็ ขายให้เยอะ
แม่น แม่น
ไอ้ลูก
แม่นางกันเนาะ
กัดเดียว ฮะ
บ่กัดดอก
บ่
เจ้าของคนบอกบ่กัดบ่ก็
อย่า
ถ่ายรูปไปยัง
ถ่ายรูปควายไปลง YouTube นี่แหละเฮ็ด YouTube
เฮ็ด YouTube ไก่เดี๋ยวบ่เฮ็ดติ
ฮะ
ไก่ตี
บ่
อย่า
ไก่ตีเขาบอก เขาลงบ่ได้อะ เออ มีผู้เดียว
มีผู้อยู่ มีแม่
ควายผู้ครับ ปีกว่าๆนี่แหละเนาะ อายุประมาณปีกว่านี่บ่
นี่นะว่าได้น้องที่ได้หมอจะได้น้องเหรอ
ประมาณ15 เดือนอยู่บ่ ควายตัวเมียครับตัวเมียครับแม่นางแม่นาง
มันไปบอกไว้เมื่อวานเนี้ย มือเอามือก้อนเนี้ย
วันนี้ค่อยบ่ได้มาค่อยไปเฮ็ดงานแต่เช้า
เฮ็ดงานอยู่ไหนวะ
เฮ็ดบ้านเขาแล้วแล้วล่ะ
บ้านอยู่ไหนตา
ค่อยอ่ะ ตายจะ ควายครับ ที่ขายหลายปานใดยา
ก็แต่ซื้อมาซื้อสิมาที่ให้ใครเลี้ยงเท่าไหร่
โอ้บอกก็สิถามเขาให้เขาก็สิซื้อประมาณ 50นี่บ่
อากะ กะว่าไว้นี่ละละวันนี้ที่ให้เท่าไหร่ก็คุยกัน
โอ้เดี๋ยวซื้อให้ไปบอกเขา ครับ
แต่ รุ่นหมกม่วงที่ บอกกัน
สวัสดีครับคู่นึงครับผู้แม่ครับผู้เมียผู้ตัวเมียครับ50,000
อ้าว ให้ดี
นี่สาวงามๆ ไม่สาวน้อย เอามันไปใกล้ๆกันเลยนะ ไปสนมั้ยล่ะบ่สน ไป ไป
มา เป็นที่ไทยลูก อยู่เลยลูกพี่นะ
ฮะ
อยู่บ้านไหนลูกพี่
ผู้ใด
อันเอาไปเอาควายไปขายให้เพิ่น
โอ้มีคนเบื้องหลายอยู่เขาอยู่โคราชหุ่นน่ะ
โอ้เอาไปโคราช
50,000ครับ50,000เอายังไงก็มา คุยกับใครคนอื่นสนใจก็ทักมาครับ สูงประมาณ120ครับ
เออเนาะ
ดูแล้ว
ได้เยอะได้เยอะเยอะเยอะที่ได้ไปเป็นลูกน้องคน
<laughs>
อย่างนี้เนาะ อย่าไปเลี้ยง
สนใจติดต่อทางช่องนะครับ
นะ
บอกกัน
ให้ได้ตีราคาให้แล้วสิ
เดี๋ยวเสี่ยวส่งรูปลงไป แม่นางแม่นาง ออกแรกนี่ก็ผสมได้เลยเนาะ
เฮ้ย บ่เพิ่งออกแรงดีใช่ไหมมันคมก็ บักมีคมยังนิ่งจะโลอยู่นะ
บ่
แล้วที่เฮ็ดได้เนี่ยนะ
ครับ หวายสาวครับ
อันนี้กล้วยคมนี่บนี่นี่ ทับได้
มันบ่
เออ อันนี้มันคมแล้วมันนิ่งจะโลอยู่นะ
จังหลักย่างหลักจะทันว้านี่บ่
เออ
ปีใหม่เนาะ
เออให้เราตกเละตกนี่นะ
หนาวนี่น่ะเนาะ
ยังไงนี่นะ คือว่าตัวนี้คม
อืม
มันที่นิ่งจะโลไหม
อืม
อันถามบักต้อยว่า มันเป็นยังไงมันดิ้นหมดแล้ววะบ่แต่คุยมันก็ออกวะ
อืม ไปครับไก่ เป็นแม่นางใกล้จะผสมได้แล้วครับ อีกไม่นาน
แต่มันหน้าหูหน้าตาดี
ครับ
ขนาดไปเลี้ยงไปอย่างไว้นี่ ไว้ตัวนี้บ่อยู่
อืม
แพง เป็นอยู่คนเป็นก็เห็นดิ
ฮะ
เป็นอยู่คนเป็นก็ต้องมึงดิ
อืม ไปตลอดส้มเรา